Her. Jeg har. Jeg har her. Du mista.
Det er ikke bare is her.
บัดนี้ก็สิแบ่งให้ลูกชายเล่นอยู่ข้างล่างแม่ก็สิย่างขึ้นข้างบนเด้อจ้ะเด้อ
มีของกินนู่นนี่
โอ้มีของกินปะ
ของกิน
โอเค โอเค
ของมีขนมมีนั่นนี่ เอาแต่นมนู่นนี่ไป
โอเค ไปต่อ ไปต่อแล้วให้เด็กน้อยถ่าอยู่นี่ อ่านหนังสือ เฮ็ดอิหยังอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ให้เล่นอยู่นี่ เพราะว่าขึ้นไปอีกข้างบนนึงอาจสิสูงแน่ เด็กน้อยอาจสิบ่ไหว เฮาก็เลยต้องไปกับหมู่เฮา ไปแล้วสองคนต้องตามไปอีกทีหนึ่ง ไหนละ ตามเพิ่นไป ทันละ ทันละ ทันหมู่ละ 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 ตามมา ตามมา อู้ ไปยังไงล่ะน้ำ อันนี้ ตามนี่ก็มีป่าเห็ดนะจ๊ะ เป็นนี่ก็เป็นป่าเห็ด เห็ดผึ้งขาลายเนาะ ทางนี้เห็ดผึ้งขาลาย หลายดิ ทางนี้ <laughs> บ่ นั่งอยู่พุ่นละ นั่งถ่าอยู่พุ่น โอ้ย เบิ่งดูน้ำ น้ำจืดกลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะเด้อ ปองกระถ่าอยู่กับเด็กน้อย นี่จ้ะ น้ำจืดเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ นิ่งๆ มึงเด้อ ยังบ่หนาปานใด หิมะหลายแล้วก็มีน้ำ อาจสิย่างยากจักหน่อย เดี๋ยวเฮาก็ไปได้ ก็มีรองเท้าดีเนาะ รองเท้าหุ้มข้อ หิมะเข้าบ่ได้ มันต้องรุ่นนี้ หมู่บ้านก็หลาย ฝั่งนั้นก็หลาย <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกเนินหนึ่ง อีกเนินหนึ่ง
แม่นบ่ล่ะ สองเนินเด้อ
สองเนินวะ
สองสามเนิน
ว้าย
อีกครึ่งชั่วโมง
คุณบอกอีกสองเนินมาสั่น สองเนินหน่อยๆ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าฮ้อน เหงื่อแตก เนินปราบเซียนบ่มองนี่ พักจักหน่อยหนึ่ง ขึ้นมา เหลือสามคน สี่ห้าคนเมียแล้ว สามคน อีกสองคนอยู่ข้างบน เฮาไปบ่ทันเขา เป็นขบวนขบวนไป โน่นถึงแล้ว อยู่ตรงโน้น ยอดตรงโน้น เพื่อนรออยู่โน่นสองคน เขาตามมาอีกสามคน อีกสี่คน กลับ วนกลับ เด็กๆกับแม่ลูกอ่อนวนกลับ ก็มีสองคนมาก่อน อีกสามคนตามมาทีหลังนะคะวันนี้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงยอดเขา เดี๋ยวขาลงเราก็ลงพร้อมกัน ดูน้ำแข็ง น้ำเป็นน้ำแข็งสิ ไม่ โอ้ แข็ง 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 บ่แตก ถึงแล้ว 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 มื่น เย้ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว
กี่โมงเมื่อกี้
บ่าย บ่าย
ฮะ
บ่ายโมง 15 ตอนที่เราเดินมานะ ที่เราปรับ
อ๋อเหรอ จากตรงนั้นมาเรา 15 นาทีเองนะ แม่พี่บอกแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ 20 นาที เอา 20 นาทีเองเหรอ
เออ ไกล 20 นาทีจากตรงที่
โอ้
ไม่ได้ชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมง
คือเราขึ้นมาเที่ยง
เราขึ้น
ถึงแล้วนะคะ ถึงยอดละ
ไม่ แต่เราเดินเราเอื่อยเฉื่อย
อัมเบอร์ลันสนิปเปน
ทั้งรอไอ้นุช
271 นะคะ ไปด้านนี้ไปสเตอร์แลนด์
ถ่ายรูปนึกว่าถึงแล้วเนี่ย
ไปตรงนี้ไปอัมเบอร์ลัน ไปโน่น เรามาถึงยอดเขาแล้วนะคะบรรยากาศดีมาก ใช้เวลาเท่าไหร่นะ ชั่วโมง
เขียนหรือยังน่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
เขียนแล้ว
ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะได้ไหม
ชั่วโมงครึ่งเราเริ่มเดินเที่ยง
ชั่วโมง เที่ยงตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ
แต่เราไปพักนานที่ฮิตตะ
หนูไม่ได้พักเลยนะ
ตัวบ่ได้พักตัวไทยวิดีโอไม่พวกพี่พัก
บ่ได้พักน้ำมู
พักจนเหงื่อเย็น
แม่นบ่
พอเย็นแล้วมันเหงื่อแห้งมันเย็น พอดีพรบอก
บรรยากาศสุดยอดมาก
เดินขึ้นกันมันเหมือนไม่ถึง
อันนี้มาชม
ป่าเขา คนนี้พลังเยอะ
เมืองนอร์เวย์นะคะ จุดชมวิว
ไปไหนเนี่ย
เราขึ้นมา
ฮอนด้าเฟนแล้วก็ต่อต่อ
เทนไปไหนจะเทนไปไหน
เปล่าก็หน้าเดิน
เขียนชื่อนึก
อากาศดีใช่ไหม
ไม่ออกซีมอนเซน
อากาศดีๆอากาศดีๆก็เดินไปเรื่อยใช่ไหมโอ้ยโอ้ย
ก็จะไปทุนทุ่งเหรอ
ไปไหมไปไหม
เหรอ
ไปไหมไปไหม
ใส่รองเท้าแบบ
นี่ลงแล้วนะคะ ลงแล้ว ขาลงขาลง หิมะเยอะมาก มีการ
ก็แต่ก็จริงแต่ว่ามันจะดีดขึ้นมาตรงตาตุ่มอ่ะ
ขามันไม่ไป
โอ้
สมองแล้วก็สมองแสดงสมองไม่เดินเหรอสมองไม่ได้ทำงาน สมองไม่ได้เดินมันไม่เหนื่อยต้องก้าวได้ก้าวมันต้องสั่งมาจากสมองเลยว่าก็ไม่ไหวอะขาสั่นตับตับตับย่างงามๆเด้อคุณ
มาตามเลยบัดนี้ขาลงวิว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 เลย ขาขึ้น1 ชั่วโมงครึ่งขากลับต้องประมาณ1 ชั่วโมง ถึงรถใช่ปะ
ขับไม่ได้หรอกรถเขาขวางทางอยู่
อยู่ไหน
เบิ้งเขียน
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวตอนนี้
บอก
เตรียมแล้วหิวหิวลงจากเขาลงมาเจอหิวแล้วเดี๋ยวไปทอดปลาหมึกก่อนเด้อ
เอาอันนี้